อ้าวมีอะไรอีกก็ออยู่อีกอันนี้ก็เป็นปัญหาตามลำดับครับพากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนี่ข้อแท็จริงเป็นอย่างไรครับอ้าวนี่มันเรื่องเก่าอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ได้สอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี การเกิดแห่งความรู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูมันเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกแล้วมันเนื่องกันมันสัมพันธ์กันมันเป็นเหตุปัจจัยแก่กันมันก็เวียนว่ายอยู่ในการเกิดชนิดนั้นไม่เคยสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีในกระแสะแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว เราก็ได้ชี้แจงเข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทมีการเวียนว่ายตายเกิดในลักษณะภาษาธรรมส่วนเวียนว่ายตายเกิดข้าวลงแล้วไปเกิดใหม่ข้าโลงแล้วไปเกิดใหม,หม่นั่นก็เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปปฏิเสธว่าไม่มี <c oughs> ก็ปล่อยไม่เป็นเรื่องของคนที่มีความเชื่ออย่างนั้นเรายังไม่มีเวลาจะไปสนใจเพราะมันไม่รีบด่วนกับเรา ปัญหาที่ด่วนกันเราก็คือว่าเอเวียนไหวยตายเกิดอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นไฟเลือประมาณมาสนใจที่นี่กันก่อนถ้าควบคุมเวียนไหวตายเกิดในใจได้เอเวียนไหวยตายเกิดข้างนอกภายนอกอย่างที่ข้าวลงแล้วข้าวลงอีกน,นมันก็หมดไปเองมันหมดปัญหาไปเองเนี่ยคอเรเสเล่าอย่างนี้ว่ามีการเวียนไหวยตายเกิดอ้วมีอะไรอีกขอเขาล่าหาท่านอาจารย์ว่า สอนว่าเกิดเป็นผีสางเทวดาไม่ได้นี่นเขาจะจริงเป็นไงครับเกิดเป็นผีสางเทวดาไม่ได้นี่ถ้าเกิด <c oughs> ในภาษาธรรมเกิดอยู่ด้วยตัณหาปารทานในใจคิดอย่างผีมันก็เกิดเป็นผีคิดอย่างเทวดามันก็เกิดเป็นเทวดาคิดอย่างสัตว์มันก็เกิดเป็นสัตว์ทำไมมันจะเกิดไม่ได้นะ ไอ้ที่คนเขาพูดอย่างธรรมดาว่าตายไปเกิดเป็นผีตายไปเกิดเป็นเทวดาไอ้เรื่องนั้นมันก็พูดกันอยู่แล้วเชื่อกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดอีกแต่เราไม่สนใจฝากไว้พวกที่เขาสนใจเราสนใจแต่ที่มันจะเกิดภายในเป็นผีหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรเราก็ไม่อยากเกิดทั้งนั้นแหละ อยากจะมีจิตที่ปกติไม่มีการเกิดเป็นอะไรในภายในถ้าเราควบคุมมันนี่ได้เราก็จะไม่เกิดชนิดไหนหรือว่าเราไม่เกิดเป็นผีหรือเป็นเทวดาก็ตามในภายในแล้วหลังจากเข้าลงไปแล้วก็ไม่เกิดเป็นผีหรือเป็นเทวดาที่ไหนอีกเนี่ยขอตอบว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ความโง่ของคนนั้น แล้วที่เป็นการเกิดภายในเนรีบด่วนกว่าจงสนใจก่อนจงควบคุมก่อนไอ้เกิดภายนอกนั่นก็มันมันไปตามไอภายในควบคุมภายในได,ภนได้ภายนอกมันก็ถูกควบคุมด้วยอ้าวตอไปอีกอปัญหาตอบวันนี้ก็ดูเหมือนจะคล้ายๆตอนต้นๆนะครับถ้าอาจารย์อาจจะตอบเพิ่มเติม เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ามีความคิดเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วแสดงทำออกมาทําให้ประชาชนต้องเสียประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแน่นอนถ้าว่ามันเป็นเรื่องวิชฉาทิฏฐิไปสอนประชาชนประชาชนก็เสียประโยชน์อย่างใหญ่หลวงผมยืนยันว่าหลีกเลี่ยงมิจฉาทิฏฐิไม่สอนคนด้วยมิจฉาทิฏฐินั้นไม่ควรจะ <c oughs> มายัดเยียดเอาตามใจชอบอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมพยายามชำระทิฏฐิให้เป็นสมาทิฏฐิอยู่เสมอตลอดเวลาเป็นสิบสิบปีมาแล้วแล้วก็พยายามสอนผู้อื่นด้วยสมมาทิฏฐิประชาชนไม่ได้ต้องเสียประโยชน์เพราะการสั่งสอน ของอาตามาเพราะว่าไม่ได้สั่งสอนเรื่องมิจฉาทิฏฐิเข้ามาจาัดให้เป็นมิจฉาทิฏฐิมันก็ไม่รับคือไม่เอาคืนกลับไปให้คนว่า